Bobbi Brown เครื่องสำอางและสกินแคร์เคาน์เตอร์แบรนด์มาตรฐานระดับโลก และเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ยอดฮิตที่หลายๆคนไว้วางใจในเรื่องคุณภาพสำหรับดินสอเขียนขอบปากรุ่นนี้ มาในแพ็กเกจแบบหรูหราด้ามเล็กจับถนัดง่ายมาในรูปแบบหัวออโต้เนื้อสัมผัสของลิปให้สีคมชัดด้วยเทคโนโลยีพิเศษ เหมาะสำหรับวาดขอบปากให้ดูโดดเด่น หรือจะระบายทั่วทั้งปากก็ได้เช่นกันค่ะ จุดเด่น เนื้อสัมผัสนุ่มลื่นเขียนง่ายให้ความชุ่มชื้นและติดทนจุดด้อย ราคาค่อนข้างแพง ชาแนลแบรนด์กระเป๋า high-end ชื่อดังที่หลายๆคนคุ้นเคย ซึ่งทางแบรนด์ก็ได้มีการผลิตเครื่องสำอางหลายประเภทที่หลายๆคนต้องมีติดกระเป๋าไว้สักชิ้นสำหรับดินสอเขียนปากรุ่นนี้เป็นดินสอเขียนขอบปากที่ช่วยรูปริมฝีปากของคุณให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ด้วยหัวสุดเรียวเล็กมาพร้อมกับพู่กันที่ช่วยเกลี่ยสีทำให้ระบายได้ทั่วทั้งปากพร้อมกับสารบำรุงจาก cotton seed และ jojoba seed oil จุดเด่น ปลายหัวเรียวเล็ก เหมาะกับการวาดหลายสไตล์มีสารบำรุงริมฝีปากไม่ทำให้ปากแห้งมีแปรงพู่กันสะดวกต่อการใช้งาน จุดด้อย สีเน้นโทนชมพูแดงราคาค่อนข้างแพง สำหรับ MAC Lip Liner รุ่นนี้มาในรูปแบบดินสอที่ต้องเหลา ใครที่ชอบงานเก็บขอบปากแบบเนียนเนียนขอแนะนำให้ลองค่ะเพราะนอกจากจะได้รูปปากที่คมกริบแล้ว เนื้อสียังให้สัมผัสแบบ matte สามารถ match กับสีลิปสติกได้ง่าย สีติดทนนานไม่หลุดลอกพร้อมกับส่วนผสมของสารบำรุงริมฝีปากจากน้ำมันอัลมอนด์ shea butter น้ำมันสกัดจากผลอะโวคาโดน้ำมันจมูกข้าวสาลีวิตามินเอและอีจุดเด่น เนื้อ matte ทำให้สีค่อนข้างติดทนไม่เลอะเลือนอัดแน่นด้วยสารบำรุงริมฝีปากจุดด้อย จะต้องหมั่นเหลาดินสอเขียนปากให้ปลายแหมเพื่อการใช้งานที่มีประสิทธิภาพ เครื่องสำอางจากไทยของยี่ห้อเทลมีหรือ Cover Art เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน สำหรับดินสอเขียนขอบปากรุ่นนี้จาก Cover Art มาในรูปแบบหมุนออโต้ ใช้งานง่าย สัมผัสเรียบลื่นเขียนง่ายไม่มีสะดุดเนื้อแบบครีมมี่ทำให้วาดรูปขอบปากได้ตามต้องการ และยังไม่ทำให้ริมฝีปากแห้งอีกด้วย สำหรับเฉดสีนั้นก็มีให้เลือกทั้งน้ำตาล แดงชมพูซึ่งเป็นสีที่เข้ากับลิปสติกสีอื่นๆง่ายด้วยจุดเด่น เป็นแท่งหมุนแบบออโต้เนื้อนุ่มลื่นเกลี่ยบนริมฝีปากได้ง่ายจุดด้อย มีเฉดสีให้เลือกน้อยหาซื้อได้ในออนไลน์เท่านั้น สำหรับดินสอเขียนขอบปากของ The Face Shop รุ่นนี้เป็นแบบหัวปลายตัดใครที่คิดว่าแบบหัวเรียวเล็กนั้น control ได้ยากก็สามารถลองแบบหัวปลายตัดได้ค่ะ เพราะว่าสามารถ control เส้นขอบปากได้แนบสนิทกว่า ได้เส้นที่สม่ำเสมอทั่วทั้งปาก หมดกังวลเรื่องปลายหักระหว่างเขียนด้วยสำหรับคนมือหนักซึ่งในรุ่นนี้ยังมีแปรงพู่กันในแท่งเอาไว้ใช้เกลี่ยสีอีกด้วย ส่วนเฉดสีลิปนั้นก็เป็นโทนสีสุภาพ ใช้งานง่าย จุดเด่น เฉดสีลิปสุภาพไม่ฉูดฉาดปลายหัวตัวเขียนง่ายกว่ามีแปรงพู่กันในตัวจุดด้อย มีเฉดสีให้เลือกน้อย หลายๆคนคงเคยได้ยินชื่อเสียงลิป matte ชื่อดังอย่าง Lime Crime เป็นอย่างดี เพราะขึ้นชื่อเรื่องความติดทนนาน ไม่เลอะเลือนง่ายสำหรับดินสอเขียนขอบปากรุ่นนี้ก็เช่นกัน ที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Lime Crime ไว้เป็นอย่างดี เนื้อลิปนั้นเซ็ตตัวไวให้ finish look แบบกำมะหยี่บนริมฝีปากหมดปัญหาเรื่องสีปากจางระหว่างวัน อีกทั้งใครที่เป็นสายฝอจะต้องไม่พลาดเพราะสีโทนลิปเป็นสไตล์เมคอัพแบบฝรั่งค่ะ จุดเด่น มีเฉดสีให้เลือกถึง 22 สีเข้ากับทุกสีลิปสติกติดทนนานเนื้อ matte จุดด้อย หาซื้อค่อนข้างยากต้องสั่งออนไลน์เท่านั้น สำหรับใครที่กังวลเรื่องลิปหลุดลอกระหว่างวันขอแนะนำดินสอเขียนขอบปากรุ่น Inkduo จาก Shiseido ที่สามารถเป็นได้ทั้ง lip liner และ lip primer ไปในตัว ซึ่งตัว primer จะทำหน้าที่ให้ลิปสติกติดทนได้นานยิ่งขึ้น พร้อมทั้งช่วยบำรุงผิวปากและช่วยกลบริ้วรอยบนริมฝีปากให้ดูตื้นขึ้น และเรียบเนียนทำให้ง่ายต่อการวาดขอบปากและทาลิปสติกได้สีที่สดกว่า ติดทนยาวนานกว่าทาแบบปกติจุดเด่น มี lip primer และ lip liner ในแท่งเดียว พกพาง่ายให้การติดทนที่ยาวนานกว่าจุดด้อย ราคาค่อนข้างแพง Sisley เครื่องสำอางสัญชาติฝรั่งเศสที่มีทั้งสกินแคร์และเครื่องสำอางระดับพรีเมียม lip liner Phyto Lip Perfect รุ่นนี้เน้นการมอบสีที่เด่นชัดติดทนบนเรียวปากพร้อมกับการบำรุงไปในตัวเปรียบเสมือนได้ทา lip care ไม่ทำให้ปากแห้งเพราะมีสารสกัดจาก kokum butter phytosqualene ให้ความชุ่มชื่นและเบาสบายและยังมีอะโลเวรากับ jojoba oil ที่ช่วยบำรุงริมฝีปากแบบล้ำลึกจุดเด่น หัวเล็กเรียวแบบเหลามีส่วนผสมช่วยบำรุงริมฝีปากสีติดทนแต่ไม่ทำให้ปากแห้งจุดด้อย จะต้องเหลาดินสอเสมอเพื่อให้เขียนขอบปากได้คมชัด เครื่องสำอาง drugstore ราคาประหยัดมาพร้อมทั้งคุณภาพและมาตรฐานอย่าง Maybelline ก็มีสินค้าหลายๆประเภทที่ครองใจสาวๆล่าสุดผลิตภัณฑ์อย่างดินสอเขียนขอบปากก็ได้เปิดตัวรุ่น Ink Crayon Zodiac ที่เน้นเอาใจสาวๆสายมูโดยเน้นตามช่วงวันเกิดของแต่ละราศีซึ่งมีโทนเฉดสีที่ต่างกันออกไป ในรุ่นนี้ยังเน้นเรื่องความติดทนนานและเฉดสีแบบ in trend ที่สามารถเข้าได้กับทุกสถานการณ์จุดเด่นเป็นแบบหมุน auto แต่สามารถเหลาดินสอให้มีเส้นเล็กเรียวได้ ติดทนนานเฉดสีสวยจุดด้อย เนื้อค่อนข้าง matte มากต้องบำรุงริมฝีปากก่อนทา มือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดแต่งหน้าควรเลือกดินสอเขียนขอบปากแบบหมุน auto ที่สามารถ control เส้นได้ง่าย เนื้อลิปมีความ creamy ทำให้เมื่อเลอะก็สามารถลบออกได้ง่าย ซึ่งทาง Etude ก็มีดินสอเขียนปากที่มีเนื้อสัมผัสนุ่มลื่น เขียนง่ายแม้มือใหม่มีโทนสีให้เลือกได้ตั้งแต่แบบ Everyday Look อย่างโทนสีตุ่นๆไปจนถึงเมคอัพแบบจัดเต็มที่เน้นสีแดงเข้มเป็นโทนสีที่สามารถเข้ากับลิปสีอื่นๆได้ง่ายด้วยค่ะ จุดเด่น โทนสีลิปไลเนอร์สามารถ match กับลิปสีอื่นๆได้ง่ายเนื้อนุ่มลื่นจุดด้อย ไส้ลิปไลเนอร์อาจหักได้ง่าย ควรเบามือในการเขียนเส้นขอบปาก คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด